สวัสดีครับได้เวลากินข้าวแล้วครับ วันนี้มี ตำซั่วเช่นเคยใส่กระปุ้นชอบอะไรที่เป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็มี ปลาไข่ มันชื่อว่าปลาไข่เพราะว่ามีไข่ในท้องนะครับนี่เลยกินได้ทั้งตัวคนขายบอกว่าปลาไข่กินได้ทั้งตัว ทั้งหัวทั้งก้างนี่เลยนะฮะไข่ เหลือง โอ้ส้มตำเข้าไป
ไงบ้างคะ เด็ด
ทั้งตัว จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
จิ้มเขาอร่อยมากเลยเนาะ กินแล้วมองกล้องด้วยสิคะกินแล้วอย่าหลบตากล้องกินแล้วมองใส่กล้องด้วยค่ะ
เปรี้ยว เปรี้ยว ดี
เด็ด
แซ่บ ตัว
อร่อย
ไข่เน้นเลยนะดูโอ้โห เหลืองเลย คืออะไรไม่รู้ปลาอะไรก็ไม่รู้เรียกว่าปลาไข่
เป็นพันธุ์ปลาที่มันมีไข่อะเนาะ ชื่อปลาไข่
ใครรู้ก็เม้มบอกได้ครับมันชื่อมันคือปลาอะไร
ส้มตำก็อร่อย ปลาแดกโหนงดี
เด็ดอร่อย <coughs> วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ